ดีใจแล้ว
อืม เอาน้อยหลายก็บ่ดีนะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
จังว่า ค่อยก็ยัง เว่าบ่ถูกได้
เอาน้อยหลายก็บ่ดี
แต่ว่าผู้มัก
ยันเขาแล้วบ่อยู่นำเนาะพ่อใหญ่
อืมนั่นแหละจังว่า คือค่อยเอาผ่านมานี่แหละ
อืม
กับผู้น้อยก็บ่อยู่กับผู้ใหญ่ก็บ่อยู่
ครับ
อืม ค่านำตัวนี้ติ แท้กับพ่อหับกันอยู่ จะโทรมาเพียงโทรมา
อืม
อันนั้นซื่อๆ ก็มาเงินอันนี้แหละ
อืม โทรไปก็บ่รับเนาะ <laughs> มีคนโทรมาหยอกพ่อใหญ่นะโทรไปเพิ่นว่าพ่อใหญ่โทรกลับ
อืม มาเงินอะไรจัง
เท่าใดชายก็บ่รับ
โทรมาย่อวันนั่นเลย
หึ
โทรมาย่อวันนั่นเลย
โทรมาแล้วบ่หับ หับตะบิดนี่
เขาปั้นกันละบ่ใหญ่
ค่อยขึ้นไปถึงอันเที่ยงหัน อันนี้คนคนรู้จักนะนี่รู้จักกัน ฉันฉันบ่โทรมาดอก โทรมา เบิ่งมันอันนั้น รู้จักว่า เบอร์ข่อยยังใช้อยู่เลยยานะ
อืม
<coughs> รู้จักภายในของเขานั่น โทรไป ใช้เท่านี้อยู่นะชาย เท่าผายนี่
ก็พิงโดยใจ
อืม
เราโทรมาใช้เท่านี้
เฒ่าเฒ่าพายบ่พ่อใหญ่
คอยบัด ฮะ
เฒ่าพายบ่
เท่าผายนั่นแหละคอยบัดกำลังไล่ไก่
คนน่ะ
แล้วไปหับเราแล้วก็เลิกไปเลยแล้ววันนี้โทร ผู้เช้าอยากเว้าน้ำว่าชนะ
โย่
เออเป็นอะไรอันผู้เช้านะเฮาไล่ไก่เช้านี่เราบ่ได้บ่ได้เว้าน้ำลาวช้ำ แล้วว่า แล้วว่าอะไรเฮ้ย
มางานบุญเด้อมาแรงเด้อ
มื้อนี้ แรงมื้อนี้นะ
เออเออมีการงานพวกนั้นบอกเขา บอกคุณน้องร้านบ้านนี่แหละ
เออ
มาโลดมากันมาหาผู้สาวอะไร
โอ้ยมันสิบ่ได้ไปแล้วมัน บ่มีไผอยู่เฮือนเลย นี่เช้านี่โทรมาอีกเลย
อืม
นี่นี่ เบอร์เราอยู่นี่แม่เบิ่งสิโทรก่อน
อืม
มีมีแนวเว้าได้นี่ นี่เด้เบอร์อันหกหนึ่ง หกหนึ่งสองนี่
อืม
ฮัลโหล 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 ฮะ ฮัลโหล นี่ไหน ไปชวนกันเลย ฮัลโหล ฮะ ญาติไม่ได้ไปดอกเฮ้ย ฮะ
เอาแบ่งไปเอา เอา เออมันมากระยาเนาะ
โยมันไม่ได้มาแล้วมัน มันก็ไปกลางคืนแห้งไม่ได้ไปแล้วเฮาปลาเฮือนเฮา
เพลงหนาวจ้ะเนาะพ่อใหญ่
คนอยู่ผู้เดียวเนี่ย
มื้อนี้เพลงหนาวอีกจ้ะผมก็
เออไม่ได้ไปดอกกันไปกลางเวทเนี่ยไปได้อยู่ กันกลางคืนนี่ไปไม่ได้แล้วจะหายเลยยอมแล้ว
เออ
ผู้เช้าวันไหนอันเว่าเช้านี่นั่น
อืม
ไปลงมาหาเสือได้แล้วก็เนื้อเลย
เฮาจากล้มก็ได้เว่าไปเฮาก่อนนี่พบเฮาลี่เฮา
อืม
เฮาลดบ่มั่นใจปานใดนะกับผู้เช้านี่นะ
เออ แต่ว่าแล้ว
อืมนั่นแหละจังหวะนั้น คันว่า คันว่าเว้าน้ำน้ำบ่าวเด้อเฮาก็เว้าแหละก็คือเฮาเว้าสุพังนั่นแหละ ยิงตามเราอ่ะ เขามักบ่มีขดองจะกีบกับเขาไปน้ำเจ้าก็เอาเจ้าเอาเราอ่ะสินะ น้ำบ่าวเราเว้านะ แล้วเฮาบัดยังบ่มั่นใจกับผู้ชาวนี่นะ ชีนะก็เฮาสิบ่อยากไปนั่นนะ เมื่อเฮาไปก็ว่าเฮาก็ตก อันนั้นจบเจือไปนั่นนะ อ๋อตอนนี้แหละนั่นใดก็ดีมือในมือใหม่เฮาจังสิโทรหาเด้อคันผู้ชาวลงมาลงมาในวัดนั่นน่ะโทรมาหาในสิเว้าน้ำลาวอีกใหม่เด้อ
หนาวอากาศหนาว
หนาวจังว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็หนาวคือกัน
อืมบ่เอาแล้วพ่อใหญ่
อืมอืมอ่ะตอนนี้ละจะหาย
หนาวคักขนาดมื้อนี้
เออเออ
คนบ้านได้พ่อใหญ่
เอาบรรณชายเท่าผาย
เออบรรณชัยใกล้นี้
เออ
เออ ไปอีกบ่มาบัดนี้
นี่
ตายจนช้อนอยู่เนาะพ่อใหญ่
ฮัลโหล ไหน ฮะ จักแล้วเอ้ย <laughs> มันไม่ได้ชูถามชูหาได้นี่ยิงบ่ออกนี่ เออเออที่ถามเบิ่งฉัน เออเออ เออ
ผู้ใดอีกพ่อใหญ่เนาะ อ๋อตพิลึกนี่เนาะคนโทรมาเนาะจนบ่ได้วางฮอดสาย
เช้านี่เลย
อืม
เช้านี่นะคนเวียงจันทน์ และเมื่อนั้นแหละมาเอาคอยเด้อคอยอยู่ในเชโนนี่คอยจิเมื่อ นำเจ้าคอยจิเมื่อหาเจ้า
อืม
เช้านี่นี่นี่เฮาเขียนเบอร์โทรมา
อืม
บาทนี่แหละ มือที่สองเฮาโทรฉันคอยบ่ไปดอกว่าฉัน เอื้อยคอยบ่ให้ไป
โอ้
เจ้านั่นไปละอีนายโฮมบอกว่าเจ้าตีเจ้าเตะเจ้าอันนั้นว่าฉันนะ
อืม
ไผไผสิไปอยู่นำเจ้าได้ว่าฉันนะ เฮารถ
อืม
โอ้ยใจก็จะขาดอย่างนี้นายโฮมว่าแบบนี้นะ มือใดอันตีนายโฮมนะคิดว่า
อืม
ช้ำอีนายโฮมไผหานตี
อืมเรารู้ไง
อายุห้าสิบปลายแล้วก็นิดน้อยเราก็แกยังว่านั่นแม่นบ่แล้ว
<laughs>
เว้าดูถูกเฮาว่าว่าเฮา
เออ
มีอยู่ดอกมือหนึ่งเฮาสิไปหาอีนายโฮมนี่ลองเบิ่ง
อืม
เพิ่นที่ว่าเฮาบ่จักเฮือนเพิ่นลองมือดีกว่า อืมเบิ่ง
อ๋อตัวจะเย็นครับ ไปเฮ็ดเวียกแล้วหนาวเขาอีกแล้ว ถือกลางเว้นเขาเยอะไป
บ่ฮับได้โทรไปนี่
อืม
ในอีนี่แหละ
คนอยู่ใกล้นี่บ่พ่อใหญ่
เอาอยู่ในตลาดเชโนนี่
อืม
ใกล้ๆจัง
ขายเครื่องอยู่ตลาดเชโนบ่พ่อใหญ่
ฮักอัน อันคนนั้นอยู่ไกลแล้วอยู่เวียง
อืม
ตามมันเว้านะฮัก เดี๋ยวมาอยู่นี้